สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง The Spirit อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไป EP นี้มาในหัวข้อนะคะ ช่วงที่พระราหูย้ายจะส่งผลอย่างไรกับชะตาชีวิตของคุณเนาะมีให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองแรกกองนี้เลยนะจ๊ะกองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะนะคะ เลือกกองที่ชอบแล้วไปฟังคำทำนายกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวกองที่1นะคะ และท่านที่เลือกแก้วพระนารายณ์ชิ้นนี้นะคะ ท่านไหนสนใจอยากจะบูชาทักข้อความมาหาฟ้าได้เลยนะ ทีนี้เรามาฟังคำทำนายในกองนี้กันเนาะ ช่วงราหูย้ายนะคะ จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณอย่างไรนะ การเงินจ้า ว้าว ในกองเนี้ยคือเท่าที่ฟ้าดูนะ เกี่ยวกับการเงินของคุณนะคะ บางช่วงจะเงียบนะ แต่บางช่วงก็เฟื่องฟูเหมือนกันนะ มันจะเงียบเป็นบางช่วง เป็นบางจุดเป็นบางตอนนะคะ ทีนี้คนในกองนี้แนะนำให้ ไปที่วัด เนาะ ไปที่วัดที่คุณ ไปแล้วสบายใจอะไรเงี้ย ไปทำบุญที่นั่นนะคะ จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินของคุณนั่นเองค่ะ ต่อไปความรักของท่านที่มีคู่นะคะอ่ะ ว้าว มันเหมือนกับว่าความรักของคนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีในส่วนในเรื่องของ คนหนึ่งที่มีความสามารถเป็นผู้นำมีสติปัญญาสูง มีสติปัญญามากกว่าอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้เป็นเชิงแบบข่มกันนะ มันเป็นเชิงแบบพูดคุยด้วยเหตุและผลอะ นะคะ แนะนำกันเกื้อหนุนกันอะไรแบบเนี้ยฟ้ามองว่าในกองเนี้ยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ คือการกระทบกระทั่งกันมันจะลดลงจะมีการใช้เหตุใช้ผลแบบมากยิ่งขึ้น นะคะ จะเป็นแนวนี้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นแนวแบบดวงส่งเสริมเกื้อหนุนกันอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ความรักหวานชื่นนะ ความรักหวานชื่นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางท่านบางคนเนาะที่มีแผนมีแพลนจะมีลูกจะมีเต้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้นะในกองนี้เนาะอ่ะต่อไปนะคะ ความรักของท่านที่ยังโสดอยู่นั่นเองนะ นะจ๊ะ ความรักของท่านที่ยังโสดนะคะ เท่าที่ดูเห็นนะชัดเจนเนาะ ก็คือในกองเนี้ย ความรักของท่านที่ยังโสดเหมือนกับว่า กำลังดูใจกันอยู่ นะคะ บางคนก็ ยังไม่เจอคนที่ถูกใจอะบางคนก็อาจจะไปยุ่งในเรื่องของการเงินการงานอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าที่ควร แต่บางทีบางครั้งมันก็แบบอยากจะมีใครสักคนเข้ามานะคะ แต่ก็สุดท้ายก็แบบไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย บางท่านอาจจะมีเกี่ยวกับในเรื่องในราวของ ครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรือบางท่านบางคนในกองนี้ก็คือดวงในเรื่องของความรักที่แบบเป็นนิรันดร์นะคะรักแบบคู่แท้อาจจะยังไม่เปิดนั่นเอง นะคะต่อไปเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนาะ เรื่องสุขภาพร่างกายในกองนี้นะคะระวังกระดูกกระเดี่ยวนะระวังเกี่ยวกับในเรื่องของภูมิแพ้ นะคะภูมิแพ้ของมีคม เลือดตกยางออกอุบัติเหตุที่มันเข้ามาแบบกระทันหันอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้แล้วก็ในกองเนี่ยที่ต้องระวังก็คือการเสียเงินเสียทองแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะระวังเกี่ยวกับสุขภาพเนาะอาจจะมีเรื่องในส่วนของการต้องเสียเงินกับสุขภาพนะคะอาจจะเกี่ยวกับตัวเองก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับคนรอบข้างก็เป็นได้นั่นเองนะคะเปิดอีกใบหนึ่งว้าว ในกองนี้นะคะจากพลังงานนะถ้าถามว่า ช่วงที่ราหูย้ายเนาะจะส่งผลต่อชีวิตต่อโชคชะตาของคุณอย่างไรนะเอาตามตรงในกองเนี้ยเพราะรู้สึกว่า รอบๆตัวคุณนะมีพลังงานของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะแล้วก็บางท่านมีมหาเทพด้วยนะ มีมหาเทพนะคะพระนารายณ์ พระศิวะอะไรแบบเนี้ยพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีประมาณนี้เลยบางท่านมีพระพรหมนะคะบางท่านมีพระพิฆเนศแล้วก็ในกองนี้อย่างหนึ่งเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกำลังหาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะอาจจะเกี่ยวกับจิตวิญญาณคุณก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับการงานนั่นนู่นนี่ของคุณก็เป็นได้นะคะที่คุณแบบเอ๊ะจะทำยังไงดีจะไปทางไหนต่ออะไรยังไงนะเดี๋ยวเปิดเพิ่มให้นะคะอ่ะใบต่อไปขึ้นมาเป็นใบนี้ว้าวท่านบอกว่าคำตอบอยู่ในตัวคุณเลย นะคะคำตอบอยู่ในตัวคุณนะคะจงเชื่อจิตวิญญาณของคุณและให้จิตวิญญาณนำพาค่ะนี่ไงเห็นไหมนี่เห็นไหม นะคะจิตวิญญาณของในกองเนี้ยคือเป็นจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ นะคะแล้วก็บางท่านเนี่ย มีภารกิจนะที่ต้องมาช่วยเหลือคนนะคะช่วยเหลือ ดวงจิตดวงวิญญาณช่วยเหลือสรรพสัตว์อะไรอย่างเงี้ยหรือบางท่านเนาะที่รักธรรมชาติมากๆนะคะตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของภารกิจที่ต้องมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนั่นเอง นะคะในกองนี้จากพลังงานนะเป็นคนมีเซนส์นะเห็นไหมไพ่ The Magician ขึ้น นะคะแล้วก็ หลายท่านหลายคนในกองนี้นะจากพลังงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ฟ้ารู้สึกก็คือ มันเหมือนกับว่าคุณมีตบะนะมีตบะนะคะมีพลังสมาธิที่ติดตัวคุณมาตั้งแต่ในอดีตชาติเนาะแล้วก็จากพลังงานเนี่ยตัวคุณอาจจะเป็น ดวงจิตนะที่จิตวิญญาณเนาะที่แบบว่าทรงปัญญานะคะมีปัญญาสูงนั่นเองบางท่านเนี่ยอาจจะติดท็อป 10 นะตอนที่เรียนระดับมัธยมอะไรอย่างเงี้ยมัธยมต้นมัธยมปลายก็อาจจะติดท็อป 10 ก็เป็นได้นะคะโอเคค่ะในกองนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะคือเท่าที่ฟ้าดูเนี่ยเกี่ยวกับในเรื่องของ พลังพระราหูนะคะช่วงราหูย้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนในกองเนี้ยเยอะเพราะอะไรเพราะว่าฟ้ารู้สึกถึงพลังบุญนะคะบุญกุศลที่คุณได้กระทำมาช่วยชีวิตอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยบางคนก็บริจาคอวัยวะเนาะบางคนก็แบบคือทำมาตลอดอะนะคะแล้วก็บางท่านก็คือนั่งสมาธิบางท่านก็มีศีลด้วยนะมีศีล5อะไรเงี้ยบางท่านคือไม่ดื่มเหล้าเลยไม่ดื่มสุราเมรัยเลยนะคะแล้วก็มันมีเรื่องของอะไรแบบนี้อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งบางท่านก็คืออุทิศบุญอะ ให้กับหลายภพหลายภูมินะคะอุทิศบุญให้กับเทพเทวาที่คุ้มครองก็เลยทำให้พลังต่างๆนานาเหล่านี้มาเกื้อหนุน นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะเพราะรู้สึกแบบ เหมือนมีอะไรบางอย่างเนาะที่จะมาทำร้ายคุณอะแล้วก็มีพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวามีพลังของจักรวาลที่โปรเทคคุณเอาไว้อะ คนในกองนี้นะคะเรียกได้เลยว่าผู้ใดก็ตามที่คิดจะทำร้ายคุณนะคะบางทีเขาก็แบบล้มเลิกความคิดไปอะนะบางคนเขาก็แบบว่ามันเจาะมาไม่ถึงคุณอะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณนะดีมากๆเลยในกองเนี้ยโคตรจะดีเลยนะคะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นมหาเทพซุกมากๆเนาะหรือบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นบริวารที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับมหาเทพก็เป็นได้ค่ะโอเคค่ะสำหรับในกองนี้ก็จบเป็นเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวกองที่2นะคะและท่านที่เลือกแก้วพระนารายณ์นะเม็ดนี้นะคะชิ้นนี้เนาะถ้าไหนสนใจอยากจะบูชาทักข้อความมาหาฟ้าได้เลยทีนี้เรามาฟังคำทำนายในกองนี้กันนะ ช่วงที่ราหูย้ายนะคะจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไรนะคะอ่ะใบแรกค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะขึ้นมาเป็นใบนี้ในกองนี้นะดวงชะตาเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินของคุณนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา คุ้มครองการเงินของคุณอยู่หลังจากที่ราหูย้ายจะมีเรื่องในส่วนของโชคลาภทางด้านการเงินนะคะการเงินของคุณจะเฟื่องจะฟูจะมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นจะมีการขยับขยาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านที่ลงทุนอะไรไปนะคะก็มองว่าจะประสบความสำเร็จ นะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากและอย่างหนึ่งฟ้ารู้สึกว่าบางท่านบางคนน่ะเหมือนกับคุณใช้เซนส์น่ะในการหาเงินหาทองอะประมาณแบบว่าเอ๊ะทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วจะ ทำให้เงินของคุณเฟื่องฟูขึ้นอะไรแบบเนี้ยเหมือนกับว่าจิตวิญญาณของคุณนะ มีเซนส์นะ มีเซนส์รู้ว่าทำอะไรแล้วจะ work ทำอะไรแล้วจะดีประมาณนี้เลยนะคะคือเฟื่องฟูอะในกองเนี้ย นะในส่วนในเรื่องของการเงินไม่ค่อยน่าเป็นห่วงอาจจะมีบ้างแหละในส่วนในเรื่องของรายจ่ายนะคะหรือมีปัญหาเข้ามาแต่สุดท้ายมันก็มีทางออกมันก็ไปได้ นะแก้ปัญหาได้นะคะไม่ค่อยแบบน่าวิตกกังวลสักเท่าไหร่เนาะใบต่อไปนะคะความรักของท่านที่มีคู่ครองท่านที่แต่งงานนั่นเองนะขึ้นมาเป็นใบนี้ว้าวสัญญาณคู่แท้ นะคะสัญญาณคู่แท้สัญญาณคู่ที่ส่งเสริมกันลองไปดูวันเดือนปีอะ อาจจะมีแบบคู่ตุนาหงันนะคะดวงสมพงษ์อะไรแบบนี้ลองไปเช็คดูนะเพราะว่าแบบน่าจะมีประมาณนี้นะคะแล้วก็มีความแบบกลมกล่อมมีความเติมเต็มมีความอายิโนโมโตะโอ้สูงมากๆเลยในกองเนี้ยบางคู่นะนิสัยอาจจะต่างกันแบบสุดขั้วแต่เข้ากันได้เฉยส่งเสริมกันเฉยเลย นะคะบางคนอาจจะเป็นคนที่ดุ นะคะได้คู่แบบอ่อนโยนแบบสายแบบเมตตาอะไรเงี้ยบางคนเป็นคนแบบเมตตานะคะชอบช่วยเหลือคนอาจจะได้คนดุอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบเนี้ยนะคะมีความ mix and match มีความดึงสติซึ่งกันและกันนะและใบต่อไปจ้านะคะสำหรับท่านที่ยังไม่แต่งงานยังไม่แบบลงหลักปักฐานนั่นเองนะคะขึ้นมาเป็นใบนี้โอ้โหคุณ <laughs> ดวงคือแบบ ในกองนี้นะจากพลังงานคือคุณน่ะเป็นคนที่หาคู่ยากนะถ้าไม่ใช่คู่แท้คือคบกันบ่ได้จริงๆคบกันไม่ได้นะคะในกองเนี้ย คือเป็นดวงชะตาที่ต้องเจอคู่แท้ถึงจะลงหลักปักฐานนะถ้าไม่ใช่คู่แท้นะคะเดี๋ยวแบบคุยไปคุยมาก็หายไปเฟดไป นะหรือแบบมันจะมีเหตุการณ์ให้เลิกให้ลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในกองนี้นะเท่าที่ฟ้าดูจากพลังงาน สัญญาณที่ขึ้นมาก็คือถ้าไม่ใช่คู่แท้ก็ไม่สามารถที่จะแบบลงหลักปักฐานได้นะคะมีเกณฑ์โสดค่อนข้างสูง นะในกองเนี้ยแล้วบางคนนะคะเกี่ยวกับในส่วนในเรื่องของสเปคอะ ใกล้เคียงนักบวชแล้วนะ <laughs> คือดีอะใกล้เคียงนักบวชไปแล้วนะ นะคะทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพร่างกายของคุณกัน สักครู่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนมีอะไรจะคุยกับคุณในเรื่องของสุขภาพร่างกายนั่นไง ในกองนี้นะคะมันจะมีในส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายเนาะที่ เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคุณนะคะที่อาจจะทำให้ ก่อให้เกิดโรคบางโรคอะไรแบบนี้นะคะพฤติกรรมซ้ำๆของคุณอาจจะเป็นการกินการนอนหรืออะไรใดๆนะคะที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณนั่นเองถ้าช่วงนี้คุณมีความรู้สึกแบบอ่อนเพลียนะคะไม่ค่อยแบบกระปี้กระเป๋าไม่ค่อยสดชื่นรู้สึกแบบว่ามันมีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นฟ้าแนะนำให้คุณนะดูแลสุขภาพนะแนะนำให้คุณดูแลสุขภาพเพราะว่าจากพลังงานนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านส่งข้อความมาท่านบอกว่าเนี่ยคนในกองนี้มันมีเรื่องของการทำซ้ำๆอ่ะซึ่งนำไปสู่โรค นะคะอาจจะเป็นโรคร้ายแรงได้เลยเช่นมะเร็ง นะคะ เส้นเลือดในสมองแตกอัมพฤกษ์อัมพาตอะไรแบบนี้ ไต นั่นแหละนะคะโรคเกี่ยวกับกระเพาะอาหารท่านบอกมาประมาณนี้นะเพราะนั้นในกองนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณแบบดีมากเลยนะเหมือนแบบนั้นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำนะคะคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ท่าน เห็นคุณเป็นลูกเป็นหลานนะมีความเมตตาสูงนะ น่าจะระดับพรหมไปแล้วอะนะคะบางองค์น่าจะระดับพรหมไปแล้วหรือในอดีตชาติท่านอาจจะเคยเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะคะหรือเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ในวงตระกูลของคุณนะประมาณนั้นเลยนะจ๊ะซึ่งท่านมาปกปักรักษาคุ้มครองนะท่านบอกว่าในกองนี้ซนนะคะซนแล้วก็แบบ เอาแน่นอนไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็จากพลังงานเนี่ยบางท่านบางคนเนาะคือเหมือนกับเป็นคนที่มีปัญญาดีนะ เป็นคนที่มีปัญญาดีนะคะเป็นคนที่แบบว่า บางท่านน่าจะ ความจำดีเรียนเก่งอะไรแบบนี้ นะคะเดี๋ยวฟ้าเปิดเพิ่มเนาะในกองนี้ว้าวมีเซนแน่ๆเลยนะจ๊ะ <laughs> มีเซนแน่ๆเลยแล้วตามตรงนะเกี่ยวกับในเรื่องของคู่ครองของคุณนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยสกรีนด้วยนะ สกรีนนะคะสะกิดอะนะคะมีความสะกิดว่านี่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้คุณรู้สึกเอ๊ะขึ้นมานะคะใบต่อไปจ้าขึ้นมาเป็นใบนี้ให้ระวังเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเข้ามาแบบกระทันหันนะเก็บเงินเก็บทองนะคะเผื่อมันจะมีแบบเหตุการณ์แบบชุลหุกฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะในกองนี้เนาะใบต่อไปจ้าขึ้นมาเป็นใบนี้ เนี่ยท่านบอกว่าให้รอบคอบระมัดระวังนะเพราะว่ามีเกี่ยวกับคนนะคะที่เขาจ้องจับผิดคุณอยู่ นะคะมีพลังงานตรงนี้อยู่นั่นเอง นะท่านบอกมาประมาณนี้นะคะและใบสุดท้ายจ้าขึ้นมาเป็นใบนี้ ว่าล้าในกองนี้ ท่านบอกว่าคนในกองนี้นะคะคือเป็นคนที่รักความอิสระ และหลายๆครั้งคุณก็บังคับตัวเองไม่ได้เหมือนกัน นะในกองนี้นะคะคือมีความเป็นอิสระสูงมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตัดสินใจเร็วตัดสินใจไวมากๆเลยทีเดียวเชียวนะคะจากพลังงานนะท่านบอกให้เพิ่มความเพียรให้เพิ่มในส่วนในเรื่องของ ความวิริยะนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างตามใจตัวเองหรือขี้เกียจนั่นเองนะคะท่านบอกว่าให้เพิ่มความเพียรนะนะคะเพราะว่าพลังงานนะเดี๋ยวฟ้าให้ดูนะ พลังงานของใบเนี้ยทุกท่านทุกคนนะจ๊ะ เนี่ยใบเนี้ยแฝงนะแฝง <laughs> แฝงมาว่าเนี่ยเห็นไหมคะเห็นดอกบัวนี่ไหมคือเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงนะมีพรสวรรค์นะคะแต่เนี่ยเห็นไหมยังไม่บานเลยยังบานไม่เต็มที่ นะก็อันเนื่องมาจากว่านะจ๊ะตัวของคุณก็คือเนี่ยเห็นไหม คือ อิสระมากเกินไปนะคะ <laughs> มันเลยขี้เกียจอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้พูดตามตรงเลยว่าหลายครั้งหลายคราก็บังคับตัวเองบ่ได้ใช่ไหมบังคับตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีก็แบบอยากทำอะไรก็ทำอ่ะไม่อยากทำก็ไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะยกเว้นว่ามันต้องทำจริงๆจะเป็นประมาณเนี้ยคือติดแตกอินดี้นะคะในกองเนี้ยท่านบอกมาประมาณนี้ถ้าเพิ่มความวิริยะอุตสาหะนะทางโลกทางธรรมกระฉูดนะพรสวรรค์แบบมาเต็มเลย นะพรสวรรค์อะไรใดๆที่ซ่อนอยู่ข้างในตัวคุณมาเต็มเลยถ้าสงสัยนะคะให้ใช้ความเพียรความพยายามนะค้นหาคำตอบภายในด้วยตัวของคุณเองค่ะโอเคค่ะสำหรับในกองนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับชาวกองที่3นะคะและท่านที่เลือกแก้วพระนารายณ์เม็ดนี้นะท่านไหนสนใจนะคะอยากจะชาบูก็ทักข้อความมาหาฟ้าได้เลยเนาะทีนี้เรามาฟังคำทำนายในกองนี้กันนะคะช่วงพระราหูย้ายนะจะส่งผลต่อชะตาชีวิตของคุณอย่างไรนะคะมาดูเรื่องของการเงินกันก่อนเลยเนาะเรื่องการเงินนะจ๊ะ เข้าซ้ายจ่ายขวาเข้าขวาจ่ายซ้ายระวังเรื่องหนี้เรื่องสินนะคะระวังแบบ เจอคนมายืมหรือต้องแบกรับภาระอะไรบางอย่างนั่นเอง นะเข้าซ้ายจ่ายขวาเข้าขวาจ่ายซ้ายนะมันเหมือนการเงินบางช่วงมันอาจจะสะดุดนะคะมันอาจจะสะดุดนะแต่เท่าที่ดูก็ไปได้นะไปได้นะคะระวังหนี้สินนะอย่าไปกู้เงินนอกระบบโดยเด็ดขาด นะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเด้อในกองนี้นะแล้วก็เรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ระวังเกี่ยวกับในส่วนในเรื่องของ การทะเลาะเบาะแว้งนะคะเกี่ยวกับ การมีปากมีเสียงความคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแนะนำให้ใช้เหตุผลนะ แนะนำให้ใช้เหตุผลในการแบบในการพูดในการคุยอะนะคะแล้วก็รับฟังกันนะรับฟังเหตุผลของกันและกันแล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วค่อยตัดสินใจอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่ นะคะไม่คุณก็เขาไม่เขาก็คุณนี่แหละนะอย่าเอาตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็ มันมีคำพูดมันมีข้อความเนาะที่แบบว่า จะเรียกว่าไงดี ถ้าจะฟังคนอื่นเนาะที่ไม่ได้เป็นคนในครอบครัว ให้ฟังด้วยเหตุและผล อย่าฟังแบบอันนี้ชอบอันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ตัวต้องการอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ให้ฟังแบบเหตุและผลพอเข้าใจไหมคะคือแบบว่า ถ้าสมมุติว่าเขาพูดตรงตามที่คุณคิดอะคุณต้องเอาเหตุและผลมาชั่งนะไม่ใช่แบบว่าอุ้ยพูดตามที่เราคิดเลยโอเคเราเอาอันนี้เราตัดสินใจแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะต้องแบบว่า ใช้เหตุและผล นะใช้เหตุและผลแบบให้หน่วงให้หนักๆเลยเหตุและผลนะเพราะจากพลังงานนะมันมีเกี่ยวกับในส่วนในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะที่ท่านส่งข้อความมาว่าต้องใช้เหตุและผล ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานการตัดสินใจต่างๆนานาแล้วก็ระวังเกี่ยวกับการขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นเองนะคะอ่ะใบต่อไปจ้า ความรักสำหรับท่านที่โสดเนาะ สักครู่นะเดี๋ยวฟ้าขอขยายไพ่ใบนี้แป๊บหนึ่งนะคะบางคนก็คือแบบอยากมีแฟนนะอยากมีแฟนอยากมีที่ปรึกษา นะคะเดี๋ยว อยากมีที่ปรึกษาอยากมีแฟน นะคะกำลังมองหาคนที่แบบตรงสเปคอยู่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยกำลังรอคนที่ตรงสเปคอยู่ นะคะ รอแล้วรอเล่ารอแล้วรออีกก็ยังบ่ได้สักทีหนึ่งมันก็ยังไม่ตรงสักทีหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ขอขยายความรักนะคะแป๊บหนึ่งมันแปลกๆเนาะ คนในกองเนี้ยคือจากพลังงานนะมันมีเกี่ยวกับในเรื่องของ กรรมด้านความรัก นะคะไปทำอะไรมาเอ่ยนั่นไง มีกรรมด้านความรัก นะในอดีตชาติอาจจะเคยก่อเวรก่อกรรมด้านความรักมาก่อนหรือคุณอาจจะเจอเกี่ยวกับในส่วนในเรื่องของ เจ้ากรรมนายเวรนะคะคู่เวรคู่กรรมที่จะมาในช่วงแรกๆก่อนที่จะเจอคู่แท้อะไรแบบนี้นะคะเอาไปต่อไป <laughs> คือในกองนี้จากพลังงานนะคนที่โสดนะ ปารู้สึกว่าบางคนนะเนาะก็คือบางทีก็อยากจะมีคู่มีแฟนอะไรเงี้ยแต่ด้วยงานของคุณด้วยอะไรบางอย่างทำให้คุณบางทีก็โฟกัสตรงนั้นได้ไม่มากสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยบางทีก็คือเหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่นะคะบางทีเหมือนแบบเขาจะจริงใจแต่ก็ไม่จริงใจอะไรแบบเนี้ยแต่คนในกองนี้เราที่ฟ้าดูนะ เหมือนกับ คุณก็กำลังมองหาความรักอะนะคะกำลังมองหาความรักแต่มันมีอุปสรรคเยอะเนาะสาวกรรมนายเวรคู่เวรคู่กรรม นะคะบางคนก็แบบว่าทีเล่นทีจริงอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ เท่าที่ฟ้าดูนะ ในกองนี้เกี่ยวกับ ความรักนะคะฟ้ามองว่า ถ้าคุณจริงจังแบบจริงๆอ่ะ ก็มีโอกาสที่จะเจอ ในเรื่องของ คู่ครองในเรื่องของคู่แท้แต่ถ้าคุณแบบว่า เหมือนที่ผ่านมานะคะบางทีบางครั้งก็คือแนวติดแตกแนวอินดี้แนวแบบจะคุยแต่ก็ไม่คุยนะคะบางทีคุณก็เฟดหายไปเลยนะบางทีเป็นตัวคุณนะที่เฟดหายไป นะคะบางทีแบบว่าเหมือนคุณไปโฟกัสเรื่องงานอะไรเงี้ยนะคะก็ทำให้แบบว่าไม่ค่อยได้คุยกันแล้วก็หายต่อมกันไปเลย แต่ถ้า หลังจากนี้ตัวคุณมีความจริงจังนะคะคุณแบบว่าโฟกัสไปเรื่องความรักก็อาจนะที่จะเจอ นะคะในส่วนในเรื่องของคู่ครองคู่แท้ได้แต่ในกองเนี้ย มันมีเกี่ยวกับวิบากกรรมด้านความรักมีเกี่ยวกับในส่วนในเรื่องของ เวรกรรมด้านความรักอะที่อาจจะทำให้ประสบความสำเร็จยากอยู่สักหน่อย นะคะก็คือต้องใช้ความเพียรพยายามในเรื่องของความรักสูงพอสมควรเลยนะจ๊ะเรื่องของสุขภาพร่างกายจ้า แปลกๆนะจ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แปลกๆนะ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รู้สึก นั่นไง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต สุขภาพร่างกายที่เหมือนบางทีจะดีอะนะคะเหมือนบางทีจะดีแต่สักพักก็กลับมาอีกละ นะคะบางทีบางครั้งเหมือนจะหายไปสักพักกลับมาอีกละอะไรอย่างเงี้ย ภูมิแพ้หรือเปล่า หรือเป็นโรคอะไรสักอย่างที่มันเรื้อรังอะนะคะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นระวังอุบัติเหตุ ระวังเกี่ยวกับรถชน อุบัติเหตุของมีคม ตกจากที่สูงของจากที่สูงตกใส่อะไรประมาณเนี้ย นะคะระมัดระวังให้ดีเด้อในกล่องนี้นะ เดี๋ยวฟ้าเปิดเพิ่มให้นะคะ การเงินมีการหมุนจริงๆด้วยนะเข้าซ้ายจ่ายขวาเข้าขวาจ่ายซ้ายนะจ๊ะ เสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้เข้มแข็ง นะคะให้เข้มแข็งเอาไว้นะในกองเนี้ยให้เข้มแข็งเอาไว้ นะคะ ดวงชะตาของหลายท่านหลายคนในกองนี้นะช่วงเวลาเนี้ยเท่าที่ฟ้าดูเนาะหรือหลังจากที่ ราหูย้ายอะ่ะ มันอาจจะมีเรื่องให้คุณเสียเงินเสียทองนะหรืออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาที่ ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะหรืออาจจะมีเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาแบบกระทันหันเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับการเสียเงินเสียทองแบบกระทันหันหรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่ค่อยได้ดั่งใจมันวิวกวิวงวิเวงมันอีลุงตุงนางอะไรอย่างเงี้ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านบอกว่า ให้เข้มแข็ง นะคะให้เข้มแข็ง แล้วตัวคุณจะได้รับข่าวดี นะคะจะมีเรื่องมีราวที่คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังนั่นเอง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฟ้ารู้สึกแปลกๆในกองนี้แปลกๆบางจุด นะคะแปลกๆบางจุดนะ เอ๊ะก็วาสนาดีนะ ขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อย นั่น เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีนะจ๊ะ ขอดูแป๊บๆขอดูแวบๆหนึ่งนั่นไง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีอ่ะเดี๋ยว สายนักรบท้าวเวส สายนักรบท้าวเวสสุวรรณ ท่านก็ช่วยคุณอยู่นะ นักรบท้าวเวสสุวรรณพญานาค บางคนมีพญาครุฑ นะคะ ขอเปิดเพิ่มนะในกองเนี้ย โอเคพอเข้าใจแล้ว พอเข้าใจแล้ว คืออย่างนี้ท่านบอกมาว่าในกองเนี้ยถ้าตัวคุณน่ะ ต้องการที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการตามที่คุณหวังเอาไว้นะคะคุณต้องมีความเพียรนะ คุณต้องมีความเพียรทีเนี้ยท่านบอกว่าโชคชะตาชีวิตของคุณตอนเนี้ย นะคะมันเป็นโชคชะตาที่แบบว่า เหมือนไหลตามกระแส เหมือนไหลตามกระแส ถ้าตัวคุณน่ะต้องการที่จะ ออกมาจากกระแส ของกรรม นะคะคุณต้อง มีความเพียรต้องมีความพยายามต้องฝืนเกี่ยวกับนิสัยของตัวเองบางสิ่งบางอย่างอะ นะคะที่มันขวางความเจริญของคุณน่ะ นะคะที่คุณมักจะทำซ้ำบ่อยๆแล้วมันนำมาซึ่งปัญหาให้กับตัวคุณน่ะ นะลองไปวิเคราะห์ดูว่ามันมีตรงไหนบ้างนะที่แบบว่ามันเป็นนิสัยที่คุณมักจะเผลอทำซ้ำๆเช่นใจอ่อนหรือเปล่า นะคะใจอ่อนกับคนอื่นแล้วโดนโกงซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยหรือ บางทีไม่รอบคอบหรือเปล่านะคะแบบว่า อย่างที่ฟ้าบอกไปตอนต้นนะคะก็คือแบบว่าบางทีใช้ความรู้สึกในการตัดสินใจมากกว่าตรรกะแล้วก็เหตุผลอะไรแบบเนี้ยประมาณนั้น นะคะหรือบางคนอาจจะแบบว่า มักจะชอบฟังคนที่พูดตรงความคิดเห็นของตัวเองนะคะแล้วก็ตัดสินใจตามนั้นอะไรเงี้ยซึ่งบางทีบางครั้งมันทำให้บางท่านบางคนเนาะเสียเงินเสียทองกับอะไรแบบนี้นะคะหรือตัวคุณอาจจะแบบเอาตรงนะโลภ นะคะโลภแล้วก็ไปลงทุนอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกว่าอุ้ยได้ง่ายจังเลยได้ง่ายจังเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วพอไปถึงก็โดน ประมาณเนี้ยนะคะท่านบอกว่าเนี่ยคิดการใหญ่ใจต้องนิ่ง ต้องมีเหตุผลต้องใช้เหตุผลให้เยอะๆต้องหาข้อมูลให้เยอะๆนิสัยอะไรใดที่นำมาสู่ความชิบหายจัดการนะคะจัดการแล้วก็ทำบุญทำทานให้เยอะๆให้มากๆในกองนี้เพราะว่ามีพลังของวิบากกรรมขึ้นมานั่นเองนะคะสรุปเลยนะในกองนี้จากพลังงานเนาะช่วงราหูย้ายเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะมีเรื่องในส่วนของการเงินมีเรื่องในส่วนของเหตุการณ์ที่มันเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่นะคะถ้าคุณทำบุญนะแล้วก็แก้ปรับปรุงนิสัยเนาะที่มัน ทำให้คุณเจอความชิบหายหลายๆครั้งอะนะคะแล้วก็ พัฒนาในส่วนในเรื่องของจิตวิญญาณจิตใจยกระดับทางจิตวิญญาณนะคะฟ้ามองว่าตัวของคุณนะจะสามารถที่จะ เรียกว่าไงเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในอนาคตได้ นะคะทำให้โชคชะตาชีวิตของคุณนะดีขึ้นได้ นะโอเคค่ะสำหรับในกองนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้า